ใส่กันไหลไปไหลมาไหลไปไหลมาใส่เหล็กใส่อย่างละบ่ติดบ่ติดเด้บ่ติดไปอย่างเด้ นั่นละตลอด
เบิ่งไก่ตีกันพี่น้องเอ้ย
มาแล้วก็ อันนี้ไม่มาจัดมาใหม่ไป โอ้นั่นน่ะให้เจ้าอ่ะให้เจ้าอยากอยู่กับเจ้าอ่ะ
สวัสดีครับพ้อกับทิดกำอีกแล้วนะครับมื้อนี้ มื้อนี้ทิดกำพามาเบิ่งไก่ตีครับ มาเบิ่งไก่ตีกัน <coughs> เบิ่งแล้วครับผมผลสรุปครับ สรุปออกมาเป็นยังไงครับ ไปเบิ่งกันครับมื้อนี้เฮามีอาหารเที่ยงแล้วครับ ผม กินเที่ยง เฮ็ดใส่ข้าวเที่ยงครับอยู่ในป่าในดงมื้อนี้นี่สวน สวนยางครับผม เนี่ยครับผมสวนยาง นี่ก็เป็นบ้านน้อยๆพอได้อยู่นี่ก็บ่องเลี้ยงไก่เลี้ยงกาเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่ครับผม ไก่หลายๆครับตีกันครับผมมันตีกัน ครับมาเบิ่งกันครับบัดนี้ว่าสรุปเป็นจังได ได้อาหารเลยครับ ไก่ตีกันหลาย
อืม ติ๊กต็อก
เนี่ยครับผมมื้อนี้ อาหารของเฮาครับผม สิเฮ็ด ไก่ไต้น้ำครับผมมื้อนี้เดี๋ยว เฮาสิมาเฮ็ดกันเนาะครับมื้อนี้เนาะหาเบิ่งนะครับเด้อเดี๋ยวผมสิได้ไปชำแหละมันก่อน ครับผม นี่ครับเครื่องปรุงเฮาเครื่องแกง พริกไทยดำนะครับ บักพริก กระเทียมข่ามะสิงไข่นะครับ แล้วก็ใบกะเพรานะครับเออ แล้วก็สิมีอันนี้ครับมาเสริม เนี่ยกระชายครับกระชายใส่กระชายนำ อ่ะเดี๋ยวเรามาใส่ใส่เครื่องตำมาก่อนครับ ตัวใดสิตำก็เอาใส่ก่อน อืมนี่ขั้นแรกเราก็ตำ พริกไทยดำก่อนนะครับ ตำพริกไทยดำใส่ จังหอม ครับตำ ไอ้พริกไทยดำแล้วแล้วเราก็ เอาพริกกับพวกนี้ลงไปเลยนะครับเด้อ ใส่ลงไปครับผม ใส่ลงไปเบิดเลย เราเตรียมไว้เพื่อความหอมและรสชาติที่ดี อืม แต่สั่งเบิดใส่ลงไปแล้วนะครับเราก็ตำนี่เป็นเครื่องตำนะครับ ครับผมเนี่ยก็เป็นอันว่าเราได้มาแล้วนะครับเฮ็ดมาแล้วเรียบร้อยใส่หม้อ ใส่หม้อแล้วเรียบร้อยนะครับเนี่ยเนี่ย เดี๋ยวก็สิเอาใบกะเพรานะครับ ลงใส่ อืม ใบกะเพราใส่ไปก่อน นะครับ ใส่หลายให้มันหอม จากกระส่ายนะครับ ใส่ใส่ลงไป ใส่ลงไป ครับคนให้มันเข้ากันก่อน เพราะว่าคันสิเอาพริกมาลงก่อนน่ะผมย้านผมออกร้อนมือนะพี่น้อง มันบ่มีถุงมือมันบ่มีอิหยังอยู่นี่ มันอยู่ในป่า ผมก็เลยเอาผักลงไปก่อน คั่นคั่นคั่นเนาะพี่น้องเนาะ อืม อืม สุดยอดสุดยอดมัน หอมหอมนำกันล่ะครับมื้อนี้ หอมหอมแซ่บๆเลยพี่น้องเอ้ย ย้อยไก่ย้อยไก่ บาดนี้ นี่อ่ะใส่มือโลดแซ่บก็แซ่บบัดนี้ ยังได้แล้ว มันจะได้ก็ได้คั่นอยู่แล้ว อืมใส่ลงไป อ่าใส่ซอสหอยเนาะครับเนาะ ซอสหอยลงไปเกลือนะครับ เกลือพอสมควรเดี๋ยวมันสิเค็ม ผงนัวครับผงนัว นะครับ ใส่ผงนัวหลายๆเนี่ย มันเข้ากันครับบัดนี้ก็ ขยำนะครับผม ขยำขยำ คนให้มันเข้ากัน คั่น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 พี่น้องคั่น คั่นให้มันนัวๆมันสินัวๆหอมๆแล้วเริ่มหอมแล้วพี่น้อง นะบัดนี้ขั้นตอนต่อไป
เอาไอ้อย่างนั้นวะ
ครับเดี๋ยวเราก็เอาสำลีใส่นะครับเอาหม้อข้างเทิง สำลีปิดถ้าบ่มีสำลีก็เป็นข้าวเหนียวได้นะครับ เดี๋ยวเราเอาน้ำใส่พอสมควรแล้วก็เปลี่ยนน้ำเรื่อยๆนะครับผมเดี๋ยวไปสิพาไปตั้งหม้อกันเนาะครับบัดนี้เนาะ
แต่แล้วก็ซ้อนที่ไหนล่ะ
เนี่ยครับผมบัดนี้ได้แล้วข้างแล้วใส่น้ำพอประมาณนะครับ เดี๋ยวสิได้เปลี่ยนน้ำเรื่อยๆนะครับผมอย่าเฝ้าใส่หลายถ้าใส่หลายมันสิไหม้ครับผมตามสูตรเพิ่น นะครับ ไปติดตามไปเบิ่งครับเป็นจังได ครับผมหม้อเรากำลังร้อนนะครับตอนนี้ใกล้สิได้เวลาเปลี่ยนน้ำนะครับผมเดี๋ยวสักพักหนึ่งนะครับ หม้อเริ่มร้อนแล้วเอามือจุ่มมันก่อน เออ ถ้ามันร้อนแห้งเดี๋ยวมันสิไหม้ครับผมต้องตักออกเปลี่ยนน้ำครับ
อันอันไก่
อ่าเราเริ่มตักออกเลย
น้ำหรือน้ำใส่หม้อเนี่ยเนาะครับ
ตักออกครับผม ตักออกเพื่อให้มันมีไอน้ำข้างล่าง
พอแล้วซื้อซื้อ
เงียบเงียบดิ โอ้งั้นไม่ต้องกินอีกแล้ว บ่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 กิน
แล้วก็เอาน้ำลงไปนะครับ น้ำลงไปอีกครับผมเพราะซ้ำหนึ่งคือเก่า เปิดมาก็เอามือจิ้มๆไว้อย่าให้มันเปิดครับ เบิ่งเรื่อยๆนะครับผมเบิ่งเรื่อยๆว่าซั่นมันสิ
ไอ้ชิวเร็ว
มันสิไหม้ครับผม นี่ครับเฮ็ดจั่งซี้ไปจักสี่ห้าน้ำพู้นล่ะครับถ้าไก่บ้านก็ ถ้าไก่ซื้อก็ไก่ตลาดก็จักสองสามน้ำ น่าสิได้ครับผม ไปติดตามตอนมันสุกนะครับเด้อ มาครับแล้วแล้วครับผมมาเนี่ย
นี่ก็นี่
เนี่ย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 
มาแซ่บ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 มาชิมกันเด้อพี่น้องนะ
สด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 
อืม
สดสดครับผม
ใกล้ใกล้น้ำ
อืม
ไก่จมน้ำ
โกมา
เบิ่งมอืมอืมอืม
โก
อืมเบิ้งเบิ้ง
มากินกันหลายคนครับเนี่ยมาเนี่ยได้กินได้กิน
นั่นแหละว่าภาษาอีสานเลย
อืม
อืม
ใกล้ใกล้น้ำ
แซ่บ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 
เด้อพี่น้องมา
มามานั่งกันหลายคนยังแซ่บ
มามามา
ตำบักแตงนี่ก็แซ่บเด้อ
ทำยังไงอ่ะ
อืม
มาเจ้าแนวแซ่บๆ
โอ้ย
อืมเอาเบิ่ง
น้ำลายเฮียแล้วเนี่ย
โอ้น้ำลายเฮียแล้วอีดีเด้ออืมสดไปเดี๋ยวแซ่บของเรา
อืม มากินเด้อ
มามาครับมามาบัดนี้มามา
พี่น้องเอ้ย
มาเด้อพี่น้องเด้อ
ข้าวเหนียวมาแน่ข้าวเหนียว
อืม
เพิ่งเอาข้าวเหนียวมา
แซ่บนี่ไหม มา เอ้า
น่ะโอ้ยแซ่บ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  ใส่กับข้าวเหนียวเนาะบัดนี้เนาะ
อืม
อืม
ขัวข้าวขัวเลยขัวพริกแล้วก็
อืม
มันไม่ได้ลูกเอ้ยมันจะมาทำ
เอ้ยแซ่บแซ่บแซ่บ เอาเนี่ย แนวแซ่บเพื่อน
อืม
น้องแก้ว
อืมเจียวบองเพื่อนเอ้ย ตำแตง
อ๋อมันตำแตงดอกบองปลาร้าคักๆนะ
ต้มไก่ใส่หัวปี มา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  กินข้าวนำกันครับผม
แล้วจะไปนั่งโจย
อืม
กินแล้วขอให้ใช่ไหมไม่อยากเห็น
มามา
อีตอนทุบหัวโอ๊ยไม่อยากเห็น
เลย
อืม
เอาเห็นแล้วไม่กินไม่ได้
อืม
ท่านพอเสร็จแล้วยายหมองก็ไปนั่งอยู่ก่อนผู้เดียวคนแรกเลย
ไม่เกี่ยวหรอก
อืม
วะ
อืม พ่อพูดนี่โอ้ยพูดอย่างพ่อลูก
อืม แซ่บแซ่บ
อืม
กินท้ายคลิป
มันเห็นแค่เลขท้ายมันว่าไม่ถูกหรอกมันเอาหวยไปโยนทิ้งแล้ว
อืม ชะพูชะพู
ทำไปทำมา
เก็บมา
อิหยังก็เขาเอิ้นอิหยังก็เขาอีเลิศบ่
ไอ้ คนรู้จักกันเขาโทร
อืม
เดี๋ยวพ่อซื้อบ้าน
มาบอกว่าคับคล้าย
อ๋อ
ให้
คับคาว่า
พึ่งมันสักหลัง
หวยเขาน่าจะโดนรางวัล
อืมอืม
มันได้
ที่หนึ่งโอ้ยแล่นไปเก็บแทบไม่ทันดีนะไม่ไม่ได้เอาไปทิ้งก่อนไป
อืมอืมเดี๋ยวนะ
บ่บ่ได้ไป
ทิ้งตรง
รถเล่ไป
ถิงไกลเลยดิ
อืมเป็นทิ้งถัง
รถเล่มา
แซ่บแซ่บ
ขยะหน้าบ้าน
ซื้อให้แนน อืมพ่อจะซื้อให้แนนมัน
เกือบแล้ว ใบเดียวหกล้าน
แซ่บแซ่บอ่ะมา
อืม
แก้สวยแน่
อืม
ถูกหกล้าน
อ่า
น่ะ
ตาบ่กินข้าวมา
หกล้านสิบสองล้านก็ยังเยอะมา
บ่กินเลยมึง
อืม
ขอถูกเนาะ
เดี๋ยวพ่อกับแม่ซื้อให้หมด
เกือบบ่ได้ว่ะ
ไอ้ถอนหมดละ
ก็เหมือนยี่ฝนนั่นแหละรางวัลที่สี่ไปโยนทิ้งถังขยะ
อืม
แล้วตรวจแล้วไม่ถูกไง
เออ
พอหมดคนหมดลูกค้าแล้วมานั่ง
ตรวจไหม
มานั่งดูใบใบตรวจหวยเปล่าๆแต่หวยตัวเองนะขยำทิ้งลงถังขยะไปแล้ว
ไอ้ตามหลักแม่มันเคยถูกวันที่ห้านะ
เออ
ก็มาไล่ดูทีละเลขทีละเลขก็อ้าวทำไม
นอกคำ
อืมแซ่บๆ
เลขมันคล้ายๆกับลอตเตอรี่เขา เขาก็เลยไปรื้อดูลอตเตอรี่มาดู
อ่า
ต้องต้องมาดูใบมั้ยเปล่า
เอามาไล่เทียบ
เอาเช็คมาไหมไม่ไม่ไม่ตรงเหรอ
ก็ตอนแรกเช็คแค่คร่าวๆไงติดลูกค้ามาซื้อของเช็คปั๊บแป๊บปั๊บแป๊บบ่าไม่โดน
อืม
เขาก็เลยขยำทิ้ง
อืม
พอไปไล่ดูอีกทีเลยได้รางวัลที่สี่โอ้ยได้
มาพี่น้องมา
สี่หมื่น
กินไปนำเว้านำหัวม่วนไปนำ
อืม
แซ่บแซ่บ
มาเด้อพี่น้องเด้อมาแซ่บแซ่บ
อืม
ไม่อยาก
เจ้าที่เจ้าทางโอ้ยวันนี้
ไปทุกถูกหวยนะวันเนี้ย
อืม
มันจะคาราโอเกะลงเลยไม่ไม่เอาลงนะไอ้มันเดี๋ยว
<coughs>
บ่มี
โอ้ย
มีเงิน
คาราโอเกะก็ลงมาแล้ว
มากำลองคนเดียวกูเบื่อแล้ว
ลงไม่ได้ก็ไม่ให้ลง
แล้วถูกรางวัลที่หนึ่งลงหนังตะลุงเอ้าให้เจ็ดมื้อเจ็ดคืนคน
เอา เอาไอ้เดียวเอาไอ้เดียว
อืม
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 เอา
ต้องแชร์ต้องแชร์เลย
นอกคำ
เอ้าคืนเดียวก็คิดตาแฉะแล้ว
ไม่ให้พึ่งนั่งอยู่ คนเดียวเลย
เดี๋ยว ให้พึ่งมันร้องเพลงอะไรวะ
อืม
อืม
มันจ่อยมันจ่อย
เมากันไปเลยเจ็ดมื้อเนี่ย
โอ้จะปีตายก่อนก็ว่า
หมื่นหนึ่งหลักหมื่นก็ว่ามา
เงิน ถูกหวยล้านนึงก็จะปีตายก่อน
อืม
แวะตายย้อนหวยหรอกตายย้อนเรา
นี่ไง
โอ้กูบ่ตายหรอก
เมา
อืมกูบ่นอนนะกูรับเพื่อนขึ้นมากูกินไหม
<laughs>
<laughs> นะครับ
ตายย้อนเราบางทรงแล้ว
ไม่ต้องรางวัลที่หนึ่งหรอกแม่ถูกรางวัลใหญ่ๆสักรางวัลหนึ่งนี่
อืม
ตายย้อนเราจะปีอะ
อืมเพื่อนขึ้นมากูกินไหม
แม่อยากถูกรางวัลที่หนึ่งลูกหลานพี่น้องจะได้
ขอมีตังค์หนูจับบัตรคิวก่อนเลยนะ
ใส่น้ำ
แซ่บแซ่บ
รางวัลที่หนึ่งเนี่ยนั่งรอคิวก่อนคนแรกเลยนะ
อืม
อืม
อืมไปเดินอยู่นะลูก
พ่อบอกแล้วว่าวันนี้ถ้าถูกถ้าถูกให้หมื่นหนึ่งแต่ถ้าไม่ถูกให้ห้าพัน
มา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 
ไอ้ซ้ำไม่ถูกอ่ะ
ถ้าไม่ถูกห้าพันไง
อืม
เรามึงไม่จ่ายคนละครึ่ง
ข้าวเหนียวเต็มติ๊บเลยพี่น้อง
บอกให้มัดจำก่อนนี่ถ้าพ่อไม่มัดจำพ่อก็ไม่ถูกหรอกพ่อต้องจ่ายมาก่อน
เหรอ เอาไปสองบาท
อือ
อืม
ฉันออกมาห้า
ไอ้ไอ้เลขไอ้เลขไอ้เลข
สามศูนย์ก็
อืม
หลังแม่ไปซื้ออะไรหกเจ็ดหรือเจ็ดหก
ถูกอ่ะ
เลือดนะ
หกทั้งหกเจ็ดทั้งเจ็ดหกใช่ไหม
อ่าสามศูนย์แมมนี่
นี่แหละเลขท้ายรถ
งวดนี้ยังไงไม่ต้องมี
เบิดแล้วครับบัดนี้พี่น้อง
แซ่บ
แซ่บหลาย เบิดคักเบิดแน่
ซุปไก่บ่
สำหรับคลิปนี้ฝากไว้เลยนะครับเด้อติดตามให้แน่ช่องทิดกรรมครับกดไลค์กดแชร์ให้แน่นะครับเด้อขอบคุณหลายๆครับ
ตำมังแตงมากินบ
สวัสดีครับ
่